คุณ เอ็กซ์ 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 มักกะลีผลเป็นยังไง ก็ไม่เคยเห็น มันเป็นจินตนาการที่เราจะวาดขึ้นมา หรือว่าเราจะสร้างตามศิลปะขึ้นมาตามที่เราคิดนะครับ แต่ว่าเราเอาง่ายๆเนี่ยมันก็คือ มันก็คือสิ่งมีชีวิตที่เกิดกับต้นไม้อะ สิ่งมีชีวิตที่เกิดกับต้นไม้อะ เรียกว่ายังไงดี เออ เป็นต้นตุ๊กตายางแล้วกัน มักกะลีผลก็คือต้นตุ๊กตายางนั่นเอง โอเคป่ะ ไม่ไม่ต้องไปวิจารณ์เยอะด้วย ไม่ต้องไปงงด้วยนะฮะ อย่างบางคนบอก โอ้ มักกะลีผลต้องเป็นอย่างนั้น ต้องมีลักษณะต้นไม้ มีแล้วก็พอตกลงมาแล้วก็เหี่ยวแห้งโน่นนี่นั่น มันคือต้นตุ๊กตายาง แล้วมันเหี่ยวแห้งได้ไหม มันเหี่ยวแห้งได้ดิ ก็พอดีเป็นตุ๊กตายางที่ต้องใช้ลมเป่า พอมันหลุดจากจากขั้วลงมาเนี่ย เนื่องจากว่าต้นไม้ต้นนี้มันมีลมอยู่ข้างในไงฮะ ทีนี้พอมีการตอนที่ผลผลมักกะลีผลเนี่ยมันยังอยู่ที่ต้นเนี่ยมันก็จะมีการปั๊มลมไว้อยู่ แต่พอมันปลิดจากต้นเนี่ย ลมที่อยู่เนี่ยมันจะหลุดมันจะรั่วไปได้ภายในเจ็ดวันนะฮะ เพราะฉะนั้นพวกนักศิลปวิทยาธรที่ไม่สามารถจะไปเที่ยวญี่ปุ่นที่ไปซื้อตุ๊กตายางได้เนี่ย ก็จะมาปลิดจากในป่าหิมพานต์นี่แหละ แล้วก็จะเอาตุ๊กตายางจากต้นมักกะลีผลเนี่ยไปเสพกามนะฮะ แล้วก็ทิ้ง เฮ้ย อันนี้ไม่เคยมีใครวิไม่เคยมีใครอธิบายอย่างนี้นะเนี่ย โอ้ยบางคนอธิบาย โอ้มักกะลีผลก็มีลักษณะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถบันดาลลาภสักการะต่างๆนานามีความศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้ โอ้ต้องเป็นผู้ที่ทรงคุณธรรมชั้นสูงถึงจะไปเห็นมักกะลีผลถึงจะมีไว้ในครอบครองได้ เพราะอาจารย์องค์นั้นมีมักกะลีผล มันคือต้นตุ๊กตายาง มันคือต้นตุ๊กตายางนั่นเอง โอเคป่ะ ใครบางคนกล่าวไว้ว่า มีต้นไม้ต้นหนึ่งในป่าหิมพานต์ที่ออกผลเป็นตุ๊กตายาง ยุคสมัยนี้เป็นยุคสมัยแห่งการเสพกามคุณที่ไม่เคยมีใครค้นพบ โทริโกะก็มานะฮะเนี่ย โทริโกะโตริป่าหิมพานต์นะครับ